ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PokeSaga กับ ThipZester นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงอีเวนต์แล้วก็จะมาซื้อเรื่องของบัตรฟักไข่ด้วยนั่นเองนะเนื่องจากเพชรเรามีประมาณ 27,000นะคะแต่จะใช้ประมาณ 10,000 เนาะเพื่อจะเอากิจในการใช้เพชรด้วยนั่นเองนะมาดูที่กิจกรรมตรงนี้นะแล้วก็กดมาที่กิจกรรมการใช้เพชรตรงนี้นะคะเราจะมาเอาเรื่องของ disc skill ด้วยนั่นเองเนาะถือว่าคุ้มนะคะทุกคนสำหรับ disc skill ถ้าใครยังไม่เคยใส่แบบ disc skill แบบนี้นะก็สามารถใช้เพชรถึง 10,000 ก็พอนะทุกคน 10,000 ก็คุ้มแล้วนะหรือใครยังไม่ถึง 10,000 เพชรยังไม่พอเนี่ยสัก 6,000 หรือ 4,000 ก็ได้นะอันนี้ก็จะใช้ประมาณ 10,000 นั่นเองนะคะก็จะได้ 10,000 เนี่ยจะได้เพิ่มมาอีก 100 นะ 100 เนี่ยมันจะเป็นแบบสุ่มนะทุกคนทั้ง 3 ตัวเนี่ยทั้ง 3 อย่างเนี่ยก็คือจะเป็นแบบสุ่มทั้งหมดนะคะก็จะมีโอกาสที่จะได้แบบระดับ 3 และก็ระดับ IV ด้วยนั่นเองนะก็จะเป็นแบบสุ่มสำหรับ disc skill แล้วก็มีโอกาสได้เป็น IV ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูที่กิจการใช้ถุงรางวัลกันเลยนะคะกิจถุงรางวัลหรือร้านค้าถุงรางวัลตรงนี้นะคะก็จะมีเรื่องของการซื้อการใช้เพชรในการซื้อนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นใบแม็กหรือบัตรแม็กนะคะก็สำหรับคนที่ไม่ได้เติมหรือเป็นสายฟรีเนี่ยก็สามารถซื้ออันแรกได้นะมันจะมี2อันเนาะแล้วก็อันที่มันขึ้นเป็นตรงนี้เนี่ยสีทองตรงนี้นะคะก็เฉพาะเห็นไหมสำหรับคนที่ VIP 5 ขึ้นไปนั่นเองนะถ้าใครไม่ได้เติมก็ไม่สามารถกดซื้อได้นะก็จะซื้อได้แค่อันแรกเท่านั้นนะแล้วก็อันต่อมาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสำหรับ VIP 5 ขึ้นไปมันมี2อย่างที่เหมือนกันนะทุกคนแล้วถัดมาเรื่อยๆนะดูตรงนี้นะก็จะมีเรื่องของอัพเรื่องของแบบของรางวัลต่างๆเนาะถ้าใครสนใจอันไหนก็สามารถใช้เพชรในการแลกได้นะเพื่อจะไปทำในกิจในการใช้เพชรด้วยนั่นเองนะเราจะได้ disc skill มาด้วยนั่นเองเนาะอันนี้เป็นแผ่นอาเซอุสนะหลายธาตุเลยนะมาครบน่าจะครบทุกธาตุนะทุกคนถ้าใครปั้นอาเซอุสอยู่แล้วอยากได้ธาตุไหนก็สามารถซื้อใช้เพชรแลกซื้อได้นะฮะทุกคนก็จะได้แบบไปเปลี่ยนธาตุของอาเซอุสได้ลงแบบหลายๆทีมมากขึ้นนั่นเองนะฮะก็น่าสนใจเหมือนกันนะแต่สิ่งที่เราจะมาซื้อในวันนี้ก็คือบัตรฟักไข่เนี่ยบัตรฟักไข่ตรงนี้นะคะก็จะซื้อประมาณ5ครั้งนะ5ครั้งก็ประมาณ 10,000 เพชรนั่นเองนะคะก็จะไม่ใช้เยอะนะเดี๋ยวเรามาซื้อกันเลยนะคะ5ครั้งเท่านั้นนะ ก็บัตรฟักไข่ตัวนี้เอาไปสุ่มในตู้ระดับสูงได้นะทุกคนใช้แทนเพชรไปเลยได้นะ นะ5ครั้งเท่านั้นนะ10,000แล้วก็3อย่างตรงนี้ก็คือหินถ่ายทอดนะทุกคนถ้าใครปั้นตัวไหนแล้วแบบว่าปั้นไปเยอะแล้วนะคะเสียดายนะคะเวลาได้ตัวเทพมาโปเกมอนเทพมาเนี่ยก็สามารถซื้อหินถ่ายโอนตรงนี้นะคะไปถ่ายโอนได้นะโดยที่เราแบบไม่ต้องแบบปั้นใหม่เนาะ ไม่ต้องเริ่มใหม่ปั้นใหม่นะคะก็สามารถซื้อหินถ่ายทอดได้นะก็หินถ่ายทอดหรือหินถ่ายโอนตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีระดับต้นนะ ระดับต้นแล้วก็ ระดับสูง ระดับกลางตรงนี้นะคะก็แล้วแต่คนจะเลือกซื้อได้เลยนะคะถ้าใครมีเพชรเยอะก็สามารถซื้อดองไว้สะสมไว้ก็ได้นะเรื่องของบัตรฟักไข่ใครจะซื้อให้ครบ10 ครั้งเลยก็ได้นะไม่ว่ากันเนาะแต่อันนี้ก็จะใช้แค่ 10,000 ก็พอนะคะเพราะเราจะเอาแค่ disc skill เท่านั้นนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะที่กิจกรรมวันนี้นะคะเรามารับกันเลยนะก็อันนี้ใช้700 2,000 4,000นะกดรับไปนะ อันนี้ 4,000 ใช้ถึง 4,000 เพชรแล้วก็ได้ 30 แผ่นนะสำหรับ disc skill เนาะ แล้วก็ใช้ 6,000 เพชรเนี่ยก็ได้ 60 นะ ถ้าใครมีน้อยก็สามารถเอาแบบใช้น้อยๆก็ได้นะแต่ซื้อบัตรฟักไข่ก็จะคุ้มกว่านะเพราะว่าเราจะได้แบบเอาไปสุ่มในตู้สุ่มระดับสูงได้นั่นเองนะอันนี้ใช้ครบ 10,000 เพชรนะคะก็ได้มาเพิ่มอีก 100 แผ่นเลยนะคะทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวเราไปเปิดให้ดูด้วยแล้วกันนะว่าจะได้อะไรบ้างนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูที่ตรงกระเป๋ากันเลยนะคะทุกคนแล้วก็มาดูที่เห็นไหม แผ่นเยอะมากนะฮะแต่ก็จะมีโอกาสที่จะได้ระดับ 3 กับระดับ IV นั่นเองนะเรากดใช้กันเลย เรากดดูนะ ปึ๊บ เฮ้ย IV ยังไม่มานะทุกคนมีแต่ม่วง <laughs> อย่าบอกนะ เฮ้ยมาแล้ว IV มา1แล้วนะอันนี้เป็นโจมตีนะ Special Attack นะฮะ ปึ๊บ นี่อันนี้เป็น Attack นะ โจมตี Attack นั่นเองมา2เหรอ เดี๋ยวเรามากดแบบกลุ่มกันเลยนะคะกดทั้งหมดเลยนะเปิดทั้งหมดแม็กตรงนี้นะแล้วก็กดใช้ไปเลยนะ เดี๋ยวมาดูที่หลังนะว่าเราจะได้แบบสีทองเท่าไหร่นะแต่โอกาสที่จะได้สีทองอ่ะมีนะทุกคนแต่ว่าจะได้สีม่วงเยอะกว่านั่นเองนะสำหรับ disc skill นั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะก็ถือว่าเยอะอยู่นะไอ้เกราะป้องกันเนี่ยที่เป็นโล่ป้องกันนะฮะทุกคน เวลาลงสนามต่อสู้เนาะก็จะได้มา8นะฮะเรื่องของตัวนี้แต่ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ส่วนใหญ่จะสีม่วงมากกว่านะแต่อย่างน้อยๆมันก็นี่ได้อันนี้มานะก็โอเคแล้วนะเพราะว่าถ้าเราไปกดประมูลเนี่ยก็จะใช้เพชรเยอะกว่านี้นะทุกคน อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ สำหรับเรื่องของ ที่ skill IV ก็ถือว่าโอเคอยู่นั่นเองนะก็ได้อันนี้มา1แล้วก็ได้การโจมตี Attack เนี่ย4นะ อันนี้ได้มา3แล้วก็ speed แค่1เอง speed น้อยนะฮะ speed นี้แบบค่อนข้างที่จะเกลือเหมือนกันนะออกยากนะคะทุกคนแล้วก็ heal ก็ได้มาแค่2นะ อันนี้ออกยากแต่โล่เนี่ยออกเยอะมากนะฮะทุกคนแล้วก็ตรงนี้โอกาสกระตุ้นนะคะการโจมตี 12% เนี่ย ก็จะมีแค่2นั่นเองส่วนใหญ่แล้วก็คือได้ สีม่วงมาเยอะกว่านั่นเองนะคะแล้วก็สีทองเนี่ยมันแล้วแต่บางคนก็เปิดมาเนี่ยก็ดวงดีระดับ IV เนี่ยได้มาเยอะเหมือนกันนะ แล้วแต่แบบบางคนเนาะบางคนก็ดวงแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเช่นนี้ก็เกลือนิดนึงนะสำหรับเรื่องของดิสกิลนั่นเองนะคะก็ถ้าใครที่แบบโปเกมอนแล้วอยากโหดๆยังไม่ได้เพิ่มแบบดิสกิลเข้าไปใส่เนี่ยก็สามารถใช้กิจในการใช้เพชรตรงนี้ได้นะคะทุกคนก็รีบไปใช้เพชรกันเนาะซื้อบัตรฟักไข่ก็ได้หรือจะซื้อหินถ่ายทอดก็ได้นะคะทุกคนก็จะได้แบบมีดิสกิลในการใส่ให้กับโปเกมอนของเราโปเกมอนของเราก็จะได้โหดขึ้นเก่งขึ้นนั่นเองนะคะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ